สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ChinInfo นะคะ หนู number หนึ่งร้อยสิบแปดของล็อตเดือนกรกฎาคมค่ะ วันนี้นะคะหนูกับหม่ามีเชอรี่มีเรื่องราวที่เป็นสาระน่ารู้จะมาบอกทุกๆท่าน ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ไปพบกับหม่ามีเชอรี่กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ แล้วก็แน่นอนรายการ ChinInfo นะคะ พักเหนื่อยแป๊บ <laughs> คลิปที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของหญ้า คลิปนี้แน่นอนนอกจากอาหารสิ่งสำคัญที่น้องๆยังจะต้องใช้ในการดำรงชีวิตก็คือน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องของการให้น้ำเด็กๆกัน แน่นอน ร่างกายยังไม่ค่อยพร้อม ขออนุญาตเอาลูกไปเก็บก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปในคลิปของเดือนที่แล้วนะคะ จริงๆอะสิ่งมีชีวิตทุกๆอย่างที่เขาต้องการหลักๆก็คืออาหารกับน้ำแหละ โดยอาหารของชินก็คือหญ้าแห้งกับอาหารเม็ดอย่างที่เราพูดกันไปในคลิปที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการให้น้ำชินชิล่ากัน มันจะเริ่มตั้งแต่น้ำที่ชินชิล่ากินได้ <laughs> คือน้ำอะไรก่อน หลายคนจะถามว่าพี่ลี่น้องต้องกินน้ำกลั่น กินน้ำกรอง หรือกินน้ำประปา คำถามนี้ตอบง่ายสุด จริงๆน้องก็คือกินน้ำกรองเหมือนที่เราดื่มกันนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือเป็นน้ำที่เราดื่มกันผ่านเครื่องกรองน้ำโดยปกติ ส่วนน้ำกลั่นเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย บางครั้งมันมีความเพียวหรือความบริสุทธิ์เกินไป แร่ธาตุบางอย่างมันอาจจะหายไป เพราะฉะนั้นน้ำกรองดีที่สุดค่ะ ต่อไป แล้วน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำอุณหภูมิห้องคือน้ำที่ปลอดภัยที่สุดนะคะสำหรับเด็กๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวชินชิล่าเองอุณหภูมิในร่างกายก็เท่าเราคือ สามสิบเจ็ด องศา การที่ดื่มน้ำเย็นมากเกินไปบางครั้งก็ไม่ดี
No.
ดื่มน้ำร้อนเกินไปบางครั้งก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำที่อุณหภูมิห้องค่ะ
No.
ก็คือน้ำปกติเลย จริงๆเรื่องนี้คนก็เหมือนกัน แต่ว่า เราเสพติดกับการกินน้ำเย็น เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูแบบน้ำเย็นอร่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเพิ่มนิสัยแบบนี้ให้ลูก ให้ลูกดื่มน้ำปกติที่อุณหภูมิห้องดีที่สุดนะคะ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนถามกันมาเยอะมาก แล้วก็มาเพิ่มอีกนิดนึงในเรื่องของการให้น้ำ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆที่รับจากฟาร์ม Fairychin เนี่ย พี่จะมีกฎสามสามสามที่ส่งไว้ให้ หนึ่งในนั้นน่ะพี่จะมีเขียนว่าชินชิล่าโดยปกติทานน้ำวันละประมาณ สามสิบ ถึง ห้าสิบ ซีซี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร ยกตัวอย่างจากอันนี้ก่อน ขวดน้ำอันนี้นะคะ มันจะมีสเกลบอก เห็นไหมมันจะมีสเกลบอกที่แบบ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งร้อย ซีซี ห้าสิบ ซีซี ประมาณนั้น ตอนที่น้องๆเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่ เราเป็นมือใหม่อะเนาะเราก็ไม่รู้ พอพี่ลี่บอกว่าเออชินชิล่าดื่มน้ำประมาณสักวันละห้าสิบซีซี ช่วงแรกๆเนี่ยสังเกตปริมาณน้ำก่อนนะ ว่าน้องดื่มแค่ไหน ทุกคนก็เลือกเลือกใส่ที่ห้าสิบซีซี ก็คือใส่ที่ขีดล่างสุดนะคะ แล้วปัญหาที่เกิดก็คือพี่ลี่น้องไม่ค่อยกินน้ำเลย น้องกินน้ำน้อยมากถึงขนาดไม่แตะน้ำเลย ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่พี่ต้องบอกแล้วก็พูดกับเขาทุกครั้งว่าพี่ขอรูปกรงกับขวดน้ำหน่อย ร้อยเอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือทุกคนเติมน้ำที่ขีดห้าสิบซีซี ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะเพราะพี่ดันบอกไปว่าน้องดื่มน้ำวันละ
No.
สามสิบถึงห้าสิบซีซี แรกๆเราต้อง สังเกตปริมาณหน่อย ทุกคนก็เลยเติมที่ห้าสิบซีซี ผลปรากฏก็คือแรงดันน้ำในขวดมันอาจจะไม่พอ พอเรากดน้ำตรงนี้ปุ๊บน้ำมันก็เลยไม่ค่อยไหล พอน้ำมันไม่ค่อยไหลลูกก็เลยกินเพื่ออยู่ ไม่ได้กินแบบอิ่มเอม เราต้องมาเปลี่ยนกันใหม่โดยที่ เปลี่ยนใหม่นะคะ เราใส่น้ำที่ปริมาณ สองร้อยห้าสิบซีซี เห็นไหม แทนที่เราจะใส่ที่ขีดห้าสิบเนี่ย เราใส่ที่ขีด สองร้อยห้าสิบซีซี แล้วใช้วิธีสังเกตทุกวัน อ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้ให้ ขวดน้ำมันจะได้ไม่แกว่ง อ่ะเราใช้วิธีสังเกตทุกวันคำว่าสังเกตทุกวันคืออะไร อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะสังเกตลูกทุกหกโมงเย็น หกโมงเย็นวันแรกเราใส่น้ำไปที่ขีดสองร้อยห้าสิบซีซีเกินมาหน่อยนึง เราใส่น้ำไปที่ขีดสองร้อยห้าสิบซีซี แล้วเราก็ให้อาหารนู่นนี่นั่นตามปกติ พอวันรุ่งขึ้นหกโมงเย็นเราก็มาดูใหม่ว่าน้ำตรงนี้มันต้องลดไปประมาณครึ่งหนึ่งหรือสเกลหนึ่งก็คือน้องกินสามสิบหรือห้าสิบซีซี เราต้องใช้วิธีสังเกตแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตจากขีดห้าสิบอะ แรงดันน้ำมันน้อย บางครั้งมันเห็นไม่ชัด น้ำมันก้นขวดละเด็กๆกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตจากขีดสองร้อยห้าสิบแล้วก็สังเกตแบบนี้ทุกวัน แล้วเราก็เติมน้ำให้มันเป็นสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม วันที่สอง หกโมงเย็นเราก็เช็คใหม่ เราก็เติมน้ำกลับไปที่สองร้อยห้าสิบซีซีเหมือนเดิม วันที่สามเช็คใหม่ทำแบบนี้เจ็ดวัน เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า โอเค ลูกเราดื่มน้ำวันละประมาณเท่านี้ พอครบเจ็ดวันเสร็จปุ๊บ หนูจะเติมน้ำเต็มขวดก็แล้วแต่เลย เพราะว่าการเติมน้ำเต็มขวดมันก็ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเติมน้ำให้ลูกบ่อยๆเนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่คือวิธีการสังเกตแล้วก็น้ำที่เด็กๆดื่มได้ตามปกติ เห็นไหมจริงๆแล้วมันเหมือนคลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ พี่ถึงรู้สึกว่าแบบเออมันไม่มีอะไรเลยก็แค่เด็กกินน้ำแต่ว่าพอน้องๆถามข้อมูลมาเฮ้ย มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องราวสาระน่ารู้อะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามกันวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ